ตอนที่ห้าร้อยเจ็ดสิบแปดแหวนวิญญาณหมื่นปี ร่างใหญ่ของฉลามขาววิญญาณปีศาจหมื่นปีตกลงมาจากท้องฟ้าและกระแทกผิวน้ำทะเลอย่างรุนแรงสาดกระเซ็นของน้ำจำนวนนับไม่ถ้วนร่างกายที่ใหญ่โตของมันบิดตัวไปมาอย่างบ้าคลั่ง ทำให้เกิดคลื่นจำนวนนับไม่ถ้วนพลังงานที่บ้าดีเดือดพลุ่งพล่านในทะเลและร่างของฉลามขาวอายุสามหรือสี่พันปี ในระยะประชิดก็แตกเป็นเสี่ยงเสี่ยงฉลามขาววิญญาณปีศาจตัวอื่นๆหลบห่างออกไปมองไปที่ผู้นำด้วยความประหลาดใจ พอพานฟอฟันเลือดพุ่งออกมาและรูขนาดใหญ่ถูกตัดออกจากด้านหลังของฉลามขาววิญญาณปีศาจหมื่นปี จากนั้นรัศมีสีดำก็โผล่ออกมาจากร่างของมันซึ่งค่อยๆหยุดดิ้นรน แหวนวิญญาณหมื่นปี ใช่นั่นคือแหวนวิญญาณหมื่นปีที่ไม่ค่อยเห็นในโลกของปรมาจารย์ยานนี่ก็หมายความว่าฉลามขาววิญญาณมารหมื่นปีตายแล้ว ร่างหนึ่งพยายามดิ้นรนเพื่อออกจากหลังฉลามขาววิญญาณปีศาจอายุพันปีทั้งตัวมันโชกไปด้วยเลือด เกล็ดบนร่างกายของเขาส่องแสงสีทองจางๆและเขาก้าวขึ้นไปบนหลังของฉลามขาวแหงนหน้าขึ้นไปบนฟ้าและคำราม มู่เย่ตะลึงเขาไม่คิดว่าผลจะเป็นแบบนี้ท้ายที่สุดเขาไม่ได้มุ่งหวังอะไรแต่เขาฆ่าสัตว์วิญญาณหมื่นปีแบบนั้นยิ่งกว่านั้น เขาฆ่าราชาแห่งท้องทะเลฉลามขาววิญญาณปีศาจหมื่นปีในทะเล แน่นอนว่าความแข็งแกร่งของถังอูหลินไม่สามารถเป็นคู่ต่อสู้ของฉลามขาววิญญาณปีศาจพันปีได้ไม่ว่าจะมองจากมุมไหนมันไม่ใช่ ในประเด็นนี้เขาเองก็มีวิจารณญาณที่ชัดเจนตั้งแต่แรกเริ่มในกรณีนี้เขารู้ว่าโอกาสของเขามีไม่มากนัก ในการเอาชนะฉลามขาวนั้นมีทางเดียวเท่านั้นและมีโอกาสเดียวเท่านั้น บังคับให้ทนต่อการโจมตีของฉลามขาวซึ่งทำให้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสและการปะทุของเลือดไม่ใช่การกระทำที่เสแสร้งอย่างไรก็ตามอาศัยร่างมังกรทองและเกราะต่อสู้แขนขวา เขายังคงสามารถกลบเกลื่อนการโจมตีจำนวนมากจากฉลามขาวด้วยวิญญาณปีศาจอายุพันปีท้ายที่สุดมันเป็นเพียงการโจมตีเบื้องต้นโดยฉลามขาว ในอากาศเขากลายเป็นอาหารในสายตาของฉลามขาววิญญาณปีศาจเช่นเดียวกับที่ถังอูหลินทำนายไว้ในฐานะของอาหารที่อร่อยฉลามขาวจะยอมแพ้ฉลามตัวอื่นไม่ได้ มันจึงอ้าปากกว้างและพุ่งไปข้างหน้ากัดถังอูหลินไม่ว่าจะเป็นการกลืนกินหรือกัดทุกอย่างอยู่ในแผนของถังอูหลิน ร่างมังกรทองโอเวอร์ลอร์ดได้รับแรงบันดาลใจในช่วงเวลาวิกฤตครั้งสุดท้าย กลางทะเลร่างมังกรทองโอเวอร์ลอร์ดอ่อนแอลงจริง ฮ่าฮ่าเพราะการโจมตีของสัตว์วิญญาณทะเลเกือบทั้งหมดเป็นการโจมตีระยะไกลและร่างโอเวอร์ลอร์ดมังกรทองสามารถกระตุ้นพลังที่ทรงพลังที่สุดได้ในระยะใกล้เท่านั้น ถังอูหลินจึงพนันว่าฉลามขาววิญญาณปีศาจหมื่นปีจะมากินเขาเขาทำสำเร็จ อาศัยการโจมตีครั้งแรกเพื่อแสดงความอ่อนแอต่อศัตรูเขากลายเป็นอาหารในสายตาของฉลามขาวยักษ์วิญญาณปีศาจหมื่นปี และร่างเจ้าเหนือหัวมังกรทองในขณะที่เขาตัดสินดื้อรั้นทนต่อการกัดที่น่าสะพรึงกลัวของวิญญาณปีศาจฉลามขาว ร่างกายของถังวู่หลินและพลังป้องกันของร่างมังกรทองนั้นแข็งแกร่งมากในสภาพที่มีอำนาจเหนือกว่าพลังป้องกันจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก แม้แต่แรงกัดของฉลามขาววิญญาณปีศาจหมื่นปีก็ไม่สามารถกัดร่างกายของเขาได้ในครั้งเดียว โดยธรรมชาติแล้วมังกรทองเดโนคลอตวัดเข้าที่คอของฉลามขาววิญญาณปีศาจหมื่นปีอย่างไม่เป็นทางการไม่ว่าสิ่งมีชีวิตจะทรงพลังเพียงใด ภายในร่างกายของมันก็เป็นสถานที่ที่เปราะบางที่สุดฉลามขาววิญญาณปีศาจหมื่นปีก็ไม่มีข้อยกเว้นผลลัพธ์หลังจากนั้นสามารถจินตนาการได้ ยืนอยู่บนหลังของฉลามขาววิญญาณปีศาจหมื่นปีกระดูกทั้งร่างกายของเขาดูเหมือนจะเจ็บปวดอย่างรุนแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาถูกกัดแม้ว่าร่างกายมังกรทองจะต่อต้านแต่เอวของถังอูหลินก็ยังดูเหมือนจะแตกหัก แต่แล้วไงล่ะคนที่รอดคือตัวเขาเองเขายังอดไม่ได้ที่จะกรีดร้องขึ้นไปบนท้องฟ้าเลือดในร่างกายของเขากำลังเดือดพล่านและไหลเวียนอย่างบ้าคลั่งฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บสาหัสที่เขาได้รับ อย่างไรก็ตามเสียงของถังอูหลินหยุดลงทันทีในวินาทีต่อมาเพราะกลุ่มของฉลามขาวยักษ์วิญญาณปีศาจในระยะไกลหยุดชั่วครู่หนึ่งแล้วพุ่งไปข้างหน้าอย่างลนลาน นี้ แตกต่างจากปกติหรือไม่ผู้นำของสัตว์วิญญาณถูกฆ่าตายทั้งหมดทำไมตัวอื่นๆไม่หนีไปพวกเขาไม่กลัวความตายหรือ สีหน้าของถังอูหลินแข็งทื่อเล็กน้อยและสถานการณ์ตรงหน้าเขาดูแตกต่างจากที่เขาตัดสินเล็กน้อย ฉลามขาวยักษ์ย้ายปีศาจหมื่นปีที่คุกคามเขามากที่สุดถูกฆ่าตายทั้งหมด ดังนั้นฉลามขาวปีศาจยักษ์ตัวอื่นจึงไม่ควรวิ่งหนีไปทันที นี่คือธรรมชาติอย่างไรก็ตามลักษณะของฉลามขาวนั้นแตกต่างจากที่เขาจินตนาการไว้อย่างเห็นได้ชัด จะทำอย่างไร ทั้งอูหลินมีสีหน้าเฉื่อยชาเมื่อเผชิญหน้ากับฉลามขาวอายุพันปีเขาก็มึนงงเล็กน้อยจริงๆอย่ามองว่าเขาฆ่าฉลามขาววิญญาณปีศาจอายุหนึ่งหมื่นปี ดูเหมือนจะราบรื่นแต่หลังจากต้านทานการโจมตีอันทรงพลังดังกล่าวควบคู่ไปกับการปะทุที่ตามมา พลังกายและพลังวิญญาณของเขาถูกใช้ไปอย่างมหาศาล ตอนนี้มันน้อยกว่าหนึ่งในสามของความแข็งแกร่งของสถานะสูงสุดและสิ่งที่เขาต้องเผชิญก็คือฉลามขาววิญญาณปีศาจอายุมากกว่า สี่หมื่น ปี เขาสามารถจัดการกับมันได้หรือไม่คำตอบคือไม่อย่างไม่ต้องสงสัย เขาบินขึ้นไปบนความสูงที่สูงอีกครั้งด้วยรอยยิ้มแบบมู่เย่บนใบหน้าของเขาเขาพูดกับตัวเองว่าเจ้าเด็กตัวเหม็นคุณคิดว่านี่คือบนบกหรือไม่ความกระหายเลือดของฉลามขาวไม่ใช่เรื่องที่คุณจะพูดกันเล่นๆในสายตาของพวกเขาพวกเขามีเพียงอาหารเลือดเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งแม้ว่าจะเป็นชนิดเดียวกันก็ตามซากศพของฉลามขาวซึ่งเป็นวิญญาณปีศาจอายุ หนึ่งหมื่น ปี นั้นน่าดึงดูดใจอย่างมากสำหรับพวกเขาแค่หนีแล้วปล่อยคุณไปเหรอฉันกลัวคุณไม่รู้คุณรู้ธรรมชาติของพวกมัน ทั้งอูหลินไม่รู้แต่เขาไม่สามารถอยู่อย่างเฉื่อยชาตลอดไปได้เพราะกลุ่มวิญญาณปีศาจฉลามขาวกำลังใกล้เข้ามาแล้ว กลุ่มแสงสีขาวบินมาจากทุกทิศทุกทางไม่มีทางที่จะหลีกเลี่ยงได้ ทั้งอูหลินแสดงปฏิกิริยาที่ถูกต้องที่สุดในครั้งแรก ด้วยการกระโดดเขากระโดดกลับเข้าไปในด้านหลังของฉลามขาววิญญาณปีศาจหมื่นปีและขดตัวในเวลาเดียวกัน บูมเสียงคำรามนับไม่ถ้วนดังขึ้นและศพของฉลามขาววิญญาณปีศาจอายุหนึ่งหมื่นปีก็ถูกทุบเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอย่างไรก็ตามแม้ว่ามันจะเป็นซากศพแต่ก็ยังเป็นสิ่งมีชีวิตที่ได้รับการปลูกฝังมานับพันปีการป้องกันยังค่อนข้างแข็งแกร่ง ทั้งอูหลินตกลงไปในน้ำโดยตรงแต่ผลกระทบที่เขาได้รับมีจำกัด ฉลามขาววิญญาณปีศาจอายุพันปีกลุ่มใหญ่รุมเข้ามา แต่ในไม่ช้าเขาก็ค้นพบว่าไม่ใช่ทุกตัวที่พุ่งเข้ามาหาเขาฉลามขาวยักษ์วิญญาณปีศาจอายุพันปีหลายตัวพุ่งเข้าหาซากศพที่แตกสลายเหล่านั้น ให้ตายเถอะแม้แต่เจ้านายของฉันก็ยังกินมันถังอูหลินผู้อ่อนโยนและสุภาพอยู่เสมออดไม่ได้ที่จะสบถในใจนี่เป็นสัตว์ร้ายจริงๆในที่สุดถังอูหลินก็เข้าใจถึงลักษณะของฉลามขาวและเขาไม่แปลกใจแต่ดีใจในกรณีนี้สิ่งที่เขาต้องเผชิญจะไม่ใช่กลุ่มฉลามขาวสหัสวรรษทั้งหมด หญ้าสีเงินสีน้ำเงินถูกปล่อยออกมาอย่างรวดเร็วกดลงอย่างแรงและพาร่างของเขาขึ้นไปในอากาศเขาต้องอยู่ห่างจากซากศพของฉลามขาววิญญาณปีศาจหมื่นปี เพื่อที่เขาจะได้มีโอกาสรอดชีวิต หญ้าสีน้ำเงินสีเงินฟาดผิวน้ำทะเลพาเขาหนีไปไกลในเวลานี้ทะเลกลายเป็นสีแดงเลือดแล้วและหญ้าสีเงินสีน้ำเงินที่ถังวูหลินปล่อยออกมาก็เปื้อนไปด้วยเลือดของฉลามขาว วิญญาณปีศาจอายุสิบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ปีสีฟ้าใสถูกปกคลุมมีชั้นสีแดงเลือดนกอยู่ข้างใต้มีความสวยงามแปลกตาอยู่เล็กน้อย ฉลามขาวยักษ์ย้ายปีศาจพุ่งขึ้นมาด้านล่างไล่ตามร่างของเขา ทั้งอูหลินเหวี่ยงมือขวาของเขาและลูกบอลแสงสีเงินเจิดจ้าก็พุ่งออกมาจากมือของเขาเบื้องหลังแสงสีเงินคือหญ้าสีเงินสีฟ้า และด้วยบูมมันโดนหัวของฉลามขาวแรงโดยตรงทุบมันกลับใต้ผิวน้ำทะเลถังอูหลินดึงหญ้าสีเงินสีน้ำเงินและนำค้อนเงินหนักของเขากลับไปเพื่อฝึกฝนจิตวิญญาณ ในเวลาเดียวกันร่างของเขาสั่นไหวและเขาลงสู่ทะเลโดยให้นิ้วเท้าอยู่เหนือน้ำเล็กน้อยและเถาวัลย์ก็ฟาดลงทะเลอีกครั้งส่งเขาขึ้น ในขณะนี้จู่ๆก็มีระลอกคลื่นแปลกปรากฏขึ้นจากผิวน้ำทะเลตามมาด้วยละอองน้ำหลายสิบสายพุ่งขึ้นมา ระลอกคลื่นสัมผัสกับร่างกายของถังอูหลินและถังอูหลินแข็งไปทั้งตัว เลือดในร่างกายของเขาดูเหมือนจะผันผวนเล็กน้อยตามระลอกคลื่น หลอดเลือดได้รับผลกระทบร่างกายแข็งทื่อโดยธรรมชาติและแม้แต่เกล็ดที่ปล่อยออกมาจากร่างมังกรทองก็ยังฟื้นตัวได้ ตอนที่ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า วิวัฒนาการของจิตวิญญาณการต่อสู้ ไม่ดี ทันทีที่ความคิดนี้เข้ามาในหัวของถังอูหลินร่างกายของเขาก็ถูกพ่นน้ำที่ทรงพลังมากเข้าไปในปากของเขา ฉลามขาวเป็นเจ้าแห่งท้องทะเลนี่ไม่ใช่แค่การพูดคุยสิ่งที่เขาเพิ่งทนได้คือระลอกคลื่นวิญญาณปีศาจที่ปล่อยโดยฉลามขาววิญญาณปีศาจอายุหลายพันปีในเวลาเดียวกัน เมื่อออกล่าในทะเลฉลามขาวสามารถทำให้เหยื่อสูญเสียความสามารถในการต้านทานทันทีและจากนั้นจะถูกกลืนเข้าไป เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ถังอูหลินโชคดีจริงๆหากฉลามขาวยักษ์วิญญาณปีศาจจะเมื่อหมื่นปีก่อนไม่คิดว่าเขาจะสูญเสียการต้านทานเมื่อเขาถูกโจมตีเป็นครั้งแรกตราบใดที่เขาให้ปีศาจชนิดนี้แก่เขา แน่นอนว่าหากเป็นเช่นนั้นมู่เย่ก็จะมีเวลาช่วยเหลือถังอูหลินอย่างแน่นอน ร่างกายถูกกระแทกและถังอูหลินก็อดไม่ได้ที่จะกระอักเลือดออกมาอีกอาการบาดเจ็บที่เกิดจากฉลามขาววิญญาณปีศาจอายุหมื่นปีที่ถูกปราบปรามด้วยความยากลำบากแตกออกอีกครั้ง อวัยวะภายในทั้งห้าลุกเป็นไฟพลังชี่และเลือดพลุ่งพล่านอย่างบ้าคลั่งแต่ควบคุมไม่ได้ และในที่สุดวิกฤตชีวิตก็ใกล้เข้ามา ชายร่างใหญ่ที่ค่อนข้างใหญ่กว่าฉลามขาววิญญาณปีศาจอายุพันปีตัวอื่นรออยู่ด้านล่างแล้ว เมื่อเห็นถังอูหลินตกลงมาจากท้องฟ้ามันก็ทะยานขึ้น อ้าปากกว้างปกคลุมถังอูหลินด้วยระลอกคลื่นจากปากของมัน และในขณะเดียวกันก็กลืนเขาเข้าไป ถังอูหลินกัดฟันและก่อนที่วิญญาณอสูรระลอกที่สองจะมาถึงวงของหญ้าสีเงินสีฟ้าก็พันกันเป็นเกลียวอย่างบ้าคลั่งและเถาวัลย์หนาก็ปกคลุมเขาไปหมด ไม่สามารถระดมเลือดได้และสิ่งเดียวที่เขาสามารถพึ่งพาได้ในตอนนี้คือจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาเอง เมื่อระลอกคลื่นเคลื่อนลงมาร่างกายของถังอูหลินก็แข็งทื่ออีกครั้งแต่หญ้าสีเงินสีน้ำเงินยังคงปลูมั่งกล่ำยนของเขาอย่างแน่นหนาทำให้มันกลายเป็นรังไหมสีน้ำเงินขนาดใหญ่ ความหวังเดียวของถังอูหลินในตอนนี้คือไม่ตายโดยตรงเมื่อเขาถูกอีกฝ่ายกัดตราบใดที่เขามีโอกาสควบคุมเลือดได้อีกครั้งเขาก็อาจจะรอดชีวิตได้ พอฟอวิญญาณปีศาจฉลามขาวกัดรังไหมสีน้ำเงินขนาดใหญ่ด้วยการกัดเพียงครั้งเดียว แรงกัดที่น่าสะพรึงกลัวทำให้เกิดแรงบีบขนาดใหญ่และชั้นนอกของหญ้าสีเงินสีน้ำเงินก็แตกออกทีละเส้น และหญ้าสีเงินสีน้ำเงินแต่ละเส้นก็ส่องแสงสีฟ้าพร่างพราว แต่พวกมันก็เป็นหญ้าสีเงินสีน้ำเงินอยู่ดีและพวกมันก็ทำได้อย่าทำเลยมันปิดกั้นฟันอันแหลมคมของฉลามขาวได้จริงๆฟันที่แหลมคมเป็นอาวุธที่น่ากลัวที่สุดของฉลามและฉลามขาวก็เช่นกัน แรงบีบที่น่าสะพรึงกลัวทำให้ถังอูหลินสามารถได้ยินเสียงสั่นสะเทือนของกระดูกของเขาได้อย่างชัดเจน และเลือดที่ไหลรินก็เงียบลงแต่นั่นเป็นเพราะร่างกายของเขาถูกบีบและเลือดของเขาถูกปิดกั้น แรงบีบขนาดใหญ่ทำให้ถังอูหลินรู้สึกว่าเลือดไหลเวียนไปที่สมองของเขาและร่างกายของเขาก็แดงอย่างผิดปกติ ฉลามขาวยักษ์วิญญาณปีศาจอายุพันปีไม่สามารถบดอาหารในปากได้มันโกรธมากและอ้าปากใหญ่อีกครั้งและกัดแรงอีกครั้ง ครั้งนี้ถังอูหลินไม่สามารถรั้งไว้ได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น มู่เย่ถอนหายใจเขาไปถึงด้านข้างของฉลามขาวแล้วยกกำปั้นขวาขึ้นและกำลังจะตบหัวฉลามขาว แต่ในขณะนี้จู่ๆเขาก็เห็นเส้นแสงสีน้ำเงินทองพร่างพราวขึ้นจากหญ้าสีเงินสีน้ำเงินที่ปกคลุมร่างของถังอูหลิน เด็กคนนี้มีแบ็คแฮนด์หรือไม่ มู่เย่ลังเลอยู่ครู่หนึ่งนี่เป็นโอกาสสุดท้ายที่จะสร้างแรงบันดาลใจ ตราบเท่าที่เป็นไปได้เขาจะไม่เข้าไปแทรกแซงเพราะเมื่อสิ้นสุดแล้วหมายความว่าถังอูหลินจะไม่สามารถเป็น สมาชิกของนิกายนูเมนอนได้อย่างแท้จริงและเขาไม่สามารถเป็นเจ้าของสำนักกายศักดิ์ได้อย่างแท้จริงความสามารถ พอพานฟอฟันก้มลงอีกครั้ง อย่างไรก็ตามมันไม่ได้ทำลายหญ้าเงินครามทั้งหมดตามที่คาดไว้และสีฟ้าทองที่เคยส่องแสงก่อนหน้านี้ก็สว่างมากมันทำให้พื้นผิวทะเลโดยรอบสว่างไสว ร่างของฉลามขาววิญญาณปีศาจอายุพันปีดูเหมือนจะแข็งทื่อหลังจากนั้นมากิโนะก็เห็นว่าภายในรังไหมสีน้ำเงินทองขนาดใหญ่หญ้าสีน้ำเงินและสีเงินก็งอกขึ้นอย่างรวดเร็ว และพวกมันก็แทรกซึมเข้าไปในร่างของฉลามขาววิญญาณปีศาจอย่างรวดเร็วและกระจายไปรอบๆอย่างรวดเร็วลมหายใจที่อธิบายไม่ได้อย่างรวดเร็ว นั่นคือลมปราณแห่งชีวิตที่แข็งแกร่งมาก แม้แต่ในท้องทะเลแห่งนี้มันก็ยังแข็งแกร่งพอๆกับแก่นแท้ หญ้าเงินครามแทรกซึมเข้าไปในทะเลทีละส่วนและทะเลก็กระเพื่อมสีเลือดดั้งเดิมในทะเลจางลงอย่างรวดเร็วและกลับมาใสอีกครั้ง แสงสีน้ำเงินและสีทองที่ปล่อยออกมาจากหญ้าสีเงินสีน้ำเงินสะท้อนพื้นที่ทะเลใน ทางสว่างสดใสพร่างพราว รังไหมหลุดออกจากขากรรไกรของฉลามขาววิญญาณปีศาจอายุพันปีและฉลามขาววิญญาณปีศาจก็บินออกมาโดยมีหญ้าสีฟ้าและสีเงินรองรับอย่างรุนแรงแต่มันไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัส รังไหมสีน้ำเงินทองตั้งตรงจากแนวนอนเดิมและวงกลมของหญ้าสีน้ำเงินเงินแผ่ออกมาพร้อมกับรัศมีสีน้ำเงิน ไม่รู้ว่าทำไมท่ามกลางความผันผวนของลมหายใจแห่งชีวิตที่แข็งแกร่งภายใต้รัศมีสีน้ำเงินทองที่กระเพื่อมวิญญาณอสูรที่รุนแรงทั้งหมดฉลามขาวก็สงบลงโดยไม่คาดคิด พวกเขาไม่คลั่งไคล้ไม่กระหายเลือดอีกต่อไปพวกเขาเงยหน้าขึ้นมองรังไหมขนาดใหญ่ที่ค่อยๆลอยขึ้นสู่ที่สูงปล่อยเถาวัลย์สีน้ำเงินทองออกมามากขึ้น มันจบแล้วมู่เย่ดีใจสุดๆวิสัยทัศน์ดังกล่าวที่ปรากฏขึ้นบนปรมาจารย์จิตวิญญาณที่มีวงแหวนสามวงสามารถหมายถึงสิ่งเดียวเท่านั้น นั่นคือจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขากำลังจะตื่นขึ้นอีกครั้งเมื่อเผชิญกับวิกฤตความเป็นและความตายภายใต้อุณหภูมิที่ สี่สิบเก้า ในที่สุดเขาก็กำลังจะตื่นขึ้น ด้วยการฝึกฝนและประสบการณ์ของมู่เย่หัวใจของเขายังคงเต้นเร็วขึ้นในขณะนี้ตื่นตี สี่สิบเก้า แปลว่าอะไร หมายความว่าเลือดที่ซ่อนอยู่ในร่างกายของเขานั้นทรงพลังมากทรงพลังเกินจินตนาการ มันคืออะไรมันคืออะไรกันแน่ แสงสีน้ำเงินทองของเถาหญ้าสีน้ำเงินเงินที่แผ่ขยายออกไปด้านนอกรุนแรงขึ้นเรื่อยๆสีฟ้าคือสีของหญ้าสีน้ำเงินเงินในขณะที่สีทองคือเส้นเลือดภายใน ในขณะนี้แสงของมันจะแข็งแกร่งขึ้น เหตุผลนี้เป็นธรรมชาติที่แสงที่ปล่อยออกมาจากเส้นเลือดจะแข็งแรงขึ้น เถาหญ้าสีเงินสีน้ำเงินเหล่านี้หนาขึ้นเรื่อยๆด้วยความเร็วที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าและเส้นเลือดภายในก็เริ่มเปลี่ยนไปเมื่อชัดเจนขึ้น ท่ามกลางเส้นใบเส้นเลือดสีทองกระจุกตัวอยู่ภายในและมีการกลายพันธุ์ที่แปลกประหลาดในแสงที่ส่องประกาย บนพื้นผิวของเถาหญ้าสีน้ำเงินสีเงินราวกับว่ามันกำลังพลีบานมีเกล็ดสีน้ำเงินปรากฏขึ้นและรูปร่างของเกล็ดเหล่านั้นก็เป็นรูปเพชรที่น่าประทับใจ การตื่นขึ้นครั้งที่สองของจิตวิญญาณการต่อสู้ที่สามารถซ่อนอยู่ในหญ้าสีเงินสีน้ำเงินจะเป็นอย่างไรมันคือจักรพรรดิเงินครามในตำนานหรือไม่ ลมหายใจของมู่เย่เริ่มสั้นลงเล็กน้อยในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ มีเพียงบันทึกเดียวของวิญญาณที่ตื่นขึ้นจากหญ้าเงินครามเป็นจักรพรรดิเงินครามและเวลานั้นถูกจดจำโดยทั้งทวีปโต้หลัวเป็นเวลา ยี่สิบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ปี เพราะคนคนนั้นคือรุ่นแห่งความเย่อหยิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยชักนำจิตวิญญาณของมนุษย์ให้กบฏต่อนิกายวิญญาณยุทธและในที่สุดก็เอาชนะปิปิตงผู้เป็นนายของนิกายวิญญาณยุทธที่กลายเป็นพระเจ้า ดวงวิญญาณของเชรครุ่นแรกสัตว์ประหลาดทั้งเจ็ดในวิทยาลัยเชรคนิกายสำนักทางผู้ก่อตั้งและเป็นที่รู้จักในฐานะปรมาจารย์จิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกมนุษย์ถังซาน ย้อนกลับไปในตอนนั้นเขามีจิตวิญญาณการต่อสู้แฝดและจิตวิญญาณการต่อสู้หลักคือย่าเงินคราม ต่อมาด้วยการปรับปรุงฐานการบ่มเพาะในที่สุดวิญญาณก็ตื่นขึ้นเป็นครั้งที่สองและกลายเป็นจักรพรรดิเงินครามวางหลักฐานที่มั่นคงสำหรับการเป็นเทพเจ้าในที่สุด ถ้าจิตวิญญาณการต่อสู้ของถังอูหลินที่ตื่นขึ้นต่อหน้าเขาเป็นจักรพรรดิเงินครามด้วยมันจะเป็นยังไง ในตอนนี้เลือดของมู่เย่เดือดพล่านด้วยความตื่นเต้น ไม่มีใครรู้ว่าจิตวิญญาณการต่อสู้ของจักรพรรดิเงินครามซึ่งไม่ปรากฏใน สองหมื่น ปีจะทรงพลังเพียงใด และจะมีลักษณะอย่างไรแต่ตอนนี้คนนี้เป็นศิษย์ของเขานี่คือสง่าราศีความรุ่งเรืองของนิกายนูเมนอน คุณรู้ไหมเมื่อถังซานอยู่ยงคงกระพันบนแผ่นดินใหญ่ ยังไม่มีนิกายร่างกาย หญ้าสีเงินสีน้ำเงินเปลี่ยนไปมากขึ้นเรื่อยๆและแสงรอบๆก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆรังไหมสีน้ำเงินสีทองเปิดออกอย่างช้าๆเผยให้เห็นถังอูหลินข้างใน เปลือยเปล่าเขาถูกลอยอยู่กลางอากาศดวงตาของเขาถูกปิดและมีชั้นสีน้ำเงินทองปรากฏขึ้นทั่วร่างกายของเขา ในเวลานี้เขาเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของหญ้าสีน้ำเงินเงินข้างหลังเขามีขนาดใหญ่เป็นพิเศษพืชหญ้าสีเงินสีน้ำเงินบานช้าๆโดยเปิดด้านบนเหมือนดอกทิวลิปขนาดใหญ่ แวววาวสีน้ำเงินทองตกลงมาจากท้องฟ้าเถาวัลย์ค่อยๆหนาขึ้นเท่าแขนของผู้ใหญ่และเกล็ดค่อยๆควบแน่นเป็นสสาร วงแหวนวิญญาณสีม่วงสามวงบนร่างของถังอูหลินส่องแสงเจิดจ้าและภายใต้แสงสีน้ำเงินทองพวกมันก็มีสีบางอย่างเช่นกัน ในที่สุดเส้นใบไม้ภายในเถาก็ผสานเข้าด้วยกันทีละน้อยและมันก็ดูคล้ายกับโครงกระดูกหรือแม้แต่กระดูกสันหลัง เถาวัลย์สีน้ำเงินหนามสีทองเกล็ดสีน้ำเงินทองนี่คือหญ้าเงินครามใหม่ล่าสุดหรือมากกว่านั้นคือจักรพรรดิเงินคราม บนพื้นผิวของถังอูหลินแสงสีทองซีดเริ่มปรากฏขึ้นจากนั้นค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีทองสว่างเกล็ดปรากฏขึ้นทีละส่วน และออร่าบนร่างกายของเขาก็เริ่มเพิ่มขึ้นตามลำดับ พลังดูดที่มองไม่เห็นพุ่งออกมาจากเขาและไม่ไกลวงแหวนวิญญาณสีดำที่ปรากฏขึ้นแล้วพุ่งเข้าหาเขาราวกับสายฟ้า แหวนวิญญาณหลอมรวม การฝึกฝนของเขาถึงระดับ สี่สิบ แล้วหรือยังระหว่างการตื่นขึ้นครั้งที่สองของวิญญาณยุทธในที่สุดพลังวิญญาณของถังอูหลินก็ทะลุขีดจำกัดและเข้าสู่ระดับที่ สี่สิบ